สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้เรามาแกะกล่อง <coughs> เข้าใจว่าเป็นกล่อง ค่ายเนชั่นที่ผม pre ไปกับ Shopee ฮะเมื่อนานมาแล้ว ก็เขาสำหรับพวกที่ pre ไม่ได้ไปงานหนังสือก็เริ่มทยอยเพิ่งได้รับเอง นะครับ ก็ ส่งมาประมาณนี้ผม ไม่แน่ใจว่าห่ออย่างเงี้ย ร้านส่งมาหรือ แกะเลยแล้วกัน ร้านที่ผม pre ไปบน Shopee เนี่ย ส่งมาแบบนี้หรือว่า ทาง เนชั่นส่งเนาะแต่ว่าคือห่อมาอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็เห็นอยู่ผมก็ ไม่ต้องบรรยายเยอะว่ามันก็ เขาก็พยายามเต็มที่แหละแต่ว่าเราก็ต้องแกะอยู่ดีว่าดูว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะเพื่อนนะ ขอโทษนะครับแต่ผมต้องบังนะเพราะมันแพ็กเกจมันใหญ่อะ ใหญ่จริง ออกข้างในเป็นกล่องนะเพื่อนๆ ผมบังเพื่อนไหมน่าจะบังไม่เป็นไรนี่ข้างในเป็นกล่องเดี๋ยว เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา ต่อกันต่ออย่างนั้นดีกว่าเนาะ อ่ะ ปั๊บปั๊บ โอเค โอเค โอ้โอ้โอ้ ยังไงดี ยังไงดี อ่ะ คือโอเค หรอวงการบ้านเรานี่ใช้บับเบิ้ลแบบโหดร้ายมันเยอะจริงเยอะจริง ไม่รู้มันจะทำยังไงได้บ้างเนาะ ผมตอนแรกว่าจะเก็บรวบรวมแล้วก็ส่งคืนร้าน ให้เขาเอาไปใช้ต่อเพราะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรจริงๆแต่ว่า โอเคก็ นะครับก็สรุปกลายมาเป็น2กล่องของ Nation นะครับแพ็คมา ก็ถือว่าดีแหละเพราะว่ากล่องเองก็ผมก็ดูไม่มีบุบ ไม่มียุบอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันก่อนแล้วกันผมว่าผมจะแกะอันกล่องเบาก่อนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องเปล่าเดี๋ยวดูว่ามันเรื่องอะไร กล่องอะไรนะ อันนี้ไม่มีหนังสือ คิดว่าไม่มีเพราะมันเบาเหลือเกิน นะครับของมันก็ต้องทยอยมาแหละแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือร้านหลายๆคนก็จะบอกว่าร้าน Shopee ส่งมา จะเป็นยังไงหลายกังวลว่าเอ้ยดิ Shopee ส่งมามันจะพังไหมผมดูจากเมื่อกี้แล้วผมว่ามันก็ ค่อนข้างปลอดภัยค่อนข้างปลอดภัยอยู่โอเค อันนี้เป็น กล่อง ดราก้อนบอล นะครับ จำได้แล้วกล่อง ดราก้อนบอล เนี่ยเป็นกล่องที่2ซึ่ง กล่องที่1เนี่ย ออกมาสักพักแล้ว นะครับ21 เล่มใช่ไหมก่อนนั้นนะเนี่ยเลื่อนดู ใส่โฟมมารอบทิศ อย่างกับ ของ ก็ดีอยู่ อ่ะ โอเค โอเค จบ จบสวยงาม ไม่มีรอยอะไร คือเขาแพ็คมาดีจริงๆเพื่อนๆอ่ะนี่ส่งมาเพื่อนๆดู <coughs> วิธีที่เข้ามานะครับ อย่างกับตู้เย็น โอเคเนชั่นคือดูอย่างนี้นะครับ ถ้ามันบางไหมมันก็บาง แต่ถ้าเกิดกล่องมันไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีน้ำหนักอ่ะ ไม่มีหนังสืออ่ะ ผมว่ามันก็ไม่มีปัญหาหรอกเนาะ ถ้าจะเสียก็คือต้อง ขึ้นอยู่กับทางนี้แล้วแหละ ไอ้อะไรนะ ขนส่งแล้วแหละ ว่าเขาทำยังไง กล่องเนี้ยน้ำหนักมีอยู่ให้เดาก็คือเป็นกล่อง นารูโตะ เพราะว่านารูโตะเนี่ยไม่ขายกล่องแยก นะครับ ไม่ขายกล่อง เปล่าแยกอะผมอยากจะเอากล่อง นะครับ มาเหมือนกัน มาเหมือนกัน ไม่มีรอง ก็คือเวลากรีดปุ๊บก็จะเจอ ฝาโฟมยักษ์ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวนะไอ้กล่องมันไม่ใหญ่นะเพื่อน ล็อตนี้กล่องไม่ใหญ่นะ มาแบบไหนมาดู อ่ะ มาเป็นกล่องเปล่าๆอย่างนี้ กล่องเปล่าอย่างนี้ คือรับแรงกระแทกเต็มที่เนาะวางข้างนี้ ด้านหน้าเนี่ย ข้างบนเนี่ย ที่มันไม่เป็น น่าจะเป็นโปสเตอร์ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์เนี่ยวางทับอย่างนี้ กันกล่องชน แต่ว่ามันจะรับ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้ หลวมๆ อันนี้จะแพ็คมาหลวมๆ มี เนื่องจากว่ามันหนัก เขาใช้ ตัวนี้รับ ใช้ตัวนี้รับ แต่ตรงพื้น อ่ะ เอาออก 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 ฮึบ โอเค งั้นอันนี้ก็จะเป็นอันที่เราต้องมานั่งโฟกัสว่า box set แรกเนี่ย ขยับเข้ามา เพราะว่าเมื่อกี้เราขยายเพื่อจะรองรับ ขยายเพื่อจะรองรับ ก็แพ็กเกจใหญ่แล้วจริงๆเหลือก็จริงๆไปมาเหลืออยู่แค่นี้แหละ 2 กล่องเล็กๆเนาะ งั้นเรามาเริ่มแกะตัวนี้กันครับ ก็คือกล่องนารูโตะล็อตแรก เนาะกล่องแรก แล้วก็ นารูโตะนี่มัน โอ้ถ้าผมเอา ทุกรุ่นทุกกล่องมาเนี่ยจะ ขนาดไหน เพราะอย่าลืมว่า นารูโตะเนี่ยเรามีกล่องดำถูกไหมครับ กล่องรุ่นแรกสีดำใหญ่ๆเปิดบานๆออก original ดีผมว่าผมชอบนะครับ แล้วก็กล่องขาวนะ กล่องขาวเป็นกล่องที่2นี่ก็ทำขึ้นมา แล้วก็โอ้โห ร้านใส่ ไม่ใช่ร้านสิเนชั่นใส่ ขาดไปนิดนึง จะมีกาวโดนตรงช่วงหน่อยนึงบนกล่อง โอเค ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอาจจะช้าหน่อยตรงนี้ต้องพิถีพิถันหน่อยเดี๋ยวกรีดโดน แล้วมีดกระดันไม่คม <laughs> มีดกระดันไม่คม กล่องที่2คือกล่องขาวนะเพื่อนเนาะอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นกล่อง ผมลืมอะไรไหมเนี่ยนารุโตะนารุโตะ นารุโตะไม่มีกระเป๋าเนาะ ถูกป่ะมันก็มีกล่องดำกล่องดำแล้วก็กล่องขาวกล่องขาวที่ทำใหม่ในงานหนังสือปี โอ้จำไม่ได้เว้ย กล่องขาวกล่องขาวแบบเปิดประตูสองฝ้ากับแทนที่จะเปิดทั้งสี่ด้าน เนาะแล้วก็ มีอะไร นั่นแหละเอานี้เองกันปะไม่ใช่ดราก้อนบอลผมเลยจำผิดโอเคปึ๊บ อาจารย์ นะครับเอาจริงก็แค่นี้เองนะเพื่อนๆอันนี้ไม่ยากไม่ง่ายไม่ยุ่งยากผมว่าโอเค อ่ะเรามาดูกันก่อนว่าหนึ่งมีความเสียหายอะไรไหมเนาะ สี่มุมสวยนะถือว่าสวย ผมไม่เห็นตำหนิ ไม่เห็นตำหนิก็จบให้เพื่อนๆดู นะครับกล่องแรก box set แรกมันก็จะเขียนอยู่นะครับ box set number 1 volume 1 ถึง 18นะครับ เฮ้ยมันต้องกี่เล่มจบเนี่ย <laughs> มัน50มัน72ไม่ใช่หรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กี่กล่องอ่ะ36มันต้อง4กล่องเหรอครับ ถูกป่ะ18 2 36 36 2เป็น72นารูโตะมัน72เล่มจบ แปลว่าต้องมีกล่องอย่างเงี้ย4กล่อง โอ้พระเจ้าช่วยผมจะไปเอาที่ที่ไหนเก็บอ่ะ เอแล้ว มันต้องมี4กล่องว่ะเพื่อน แต่ส่วนตัวนะเอาถามผมส่วนตัวผมชอบรุ่นเก่ามากกว่าเพราะอะไร รุ่นเก่ามันกล่องเดียวอะแล้วมันเป็นปิดอะเก็บด้วยกันโอเค รุ่นเก่าข้อเสียของรุ่นเก่าคืออะไรมันใหญ่แล้วก็หาที่เก็บยากถูกไหมครับเพื่อหาที่เก็บยากกล่องมันใหญ่ต้องหาที่เก็บแบบจริงจังอะแต่อันนี้มันก็จะแยกมาเป็นแต่ถึงจะแยกอะเพื่อนๆก็ต้องเก็บ ด้วยกันอยู่ดีป่ะวะ มันก็จะเอา คือที่มันก็จะเล็กกว่าเลยเนาะ4กล่องเรียงกัน4กล่องซ้อน2อะไรมันก็ที่เก็บก็เล็กกว่าแต่แบบ ไม่รู้สิ มันไม่คลาสสิกเท่านะครับแล้วก็อันแรกนี่ก็เป็นดราก้อนบอลดราก้อนบอลนี่ก็ box set เลือกเกิน เยอะจริงๆอ่ะ มีกล่องแดงใช่ไหมฮะกล่องทอง จำไม่ได้โอ้โหดราก้อนบอลนี่จำไม่ได้แล้วกระเป๋าผ้าเพื่อนๆอย่าลืมกระเป๋าผ้าดราก้อนบอล พิมพ์ขาวไม่มีกระเป๋าพิมพ์ขาวไม่มีกระเป๋าผ้าถูกไหมครับพิมพ์ขาวสัน BC ไม่มีกระเป๋า พิมพ์สี มีกระเป๋าพิมพ์สันมกรมีกระเป๋า นั่นก็1 2กระเป๋าละนะครับ1 2กระเป๋ากันแล้วต่อมาด้วย ดราก้อนบอลกลายเป็นอะไรอะ กล่องแดงใช่ไหม1 2กระเป๋ามีกล่องแดงกล่องแดงเสร็จปุ๊บกลายเป็นกล่องทองต่อ โอ้จำไม่ได้ละ4 5 4 5 box set อะดราก้อนบอลอย่างเดียว4 5 box set แล้วนี่ก็ ใหม่สุดก็เป็นตัวนี้เนาะอ่ะดูเพื่อนๆถ้าคงจะจำได้ก็เห็นกันอยู่มันมีอยู่ อันที่แล้วมันคือ21เล่มเนาะ นะครับนี่คือลายมัน อ่ะก็สรุปมาส่งได้โดย ไร้ปัญหา ก็แปลว่าอะไรแปลว่า ซื้อกับร้านก็ได้ซื้อกับอะไรก็ได้ซื้อกับ Shopee ก็ได้คุณก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรขนาดนั้นถ้าร้านเขาใส่แพ็คมาดีพอแบบอย่างร้านที่ผมซื้อ นะครับโอเคผมว่าเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากง่ายๆเนาะขอบคุณครับ